สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกลแฉ สสรัฐบาลหนีกลับตั้งแต่เที่ยง แซะประชุมสภาแค่โฆษณาหาเสียง ที่รัฐสภาสสพรรคก้าวไกลนำโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อและนายปิยรัตน์จงเทพ สสกรุงเทพมหานคร แถลงภายหลังการประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่มเป็นครั้งแรก หลังพรรคก้าวไกลเสนอให้มีการนับองค์ประชุมระหว่างการพิจารณายติเพื่อศึกษาแนวทางแก้ปัญหาราคากุ้งตกต่ำของฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาล แต่ปรากฏว่ามีผู้แสดงตนเพียง 98 คนเท่านั้น นายปิยรัตน์กล่าวว่าตนได้รับฟังและรอคอยยติของผู้เสนอยติทั้งการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรื่องกุ้งและราคาพืชผลทางการเกษตร ซึ่งที่จริงแล้วควรจะเข้าตั้งแต่ 30 สิงหาคม เพราะเขาให้เหตุผลว่าการทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนั้นไม่สำคัญเท่าปากท้องประชาชน แต่ความจริงแล้วทั้งสองเรื่องนี้คือเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นถ้าเขาให้ความสำคัญจริง เราก็จะพร้อมที่จะรับฟังและอภิปรายด้วย ด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรกล่าวว่า ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรมีความสำคัญมาก ทั้งนี้ตนภูมิใจในพรรคก้าวไกลอย่างมาก พวกเรานั้นนั่งกันเต็มและสมาชิกพรรคก้าวไกลเตรียมที่จะอภิปราย รวมถึง จะเสนอยตินี้ด้วยเช่นกัน จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งประชุมคือตัวสะท้อนที่ชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับญัตติของพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ ไม่ใช่พูดหรือ acting ในสภาร้องไห้ว่าฉันเห็นความสำคัญแล้วไม่มาประชุม และอย่ามาอ้างว่าประชุมที่อื่นบ้าง อยู่ในห้องบ้าง กมธ.สามัญยังไม่มี ตนเชิญนักข่าวไปดูที่ชั้น B2 วงเล็บชั้นลานจอดรถได้เลย หลังเที่ยงก็กลับบ้านกันไปแล้ว พูดดราม่าว่าพี่น้องเกษตรกรสำคัญ แล้วทำไมไม่ตามกันมาประชุม ทำไมกลับบ้านก่อน หรือทั้งหมดนั้นเป็นแค่ภาพการรณรงค์เพื่อให้ได้มาเพื่อคะแนนเสียงของประชาชนเท่านั้น อีกหน่อยฝ่ายรัฐบาลจะอภิปรายอะไร สภาต้องขึ้นหรือไม่ขึ้นว่า นี่เป็นเพียงการโฆษณาเท่านั้น ตกลงนี่คือการแสดงหรือการให้ความสำคัญจริงๆ นายวิโรจน์กล่าว นายวิโรจน์ยังกล่าวต่ออีกว่า นับองค์ประชุม 96 พรรคก้าวไกล 150 ต่อให้เราทุกคนเป็นองค์ประชุมก็ไม่ถึง 250 ดังนั้น พวกเราเห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกร และเรายืนยันด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ร่วมประชุมในญัตตินี้ ดังนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจกันให้ถูกต้องว่าใครกันแน่ที่ใส่ใจประชาชนจริงๆหรือใครกันแน่ที่ใส่ใจเพื่อการโฆษณาเท่านั้นความคืบหน้าล่าสุดกกต.พร้อมตรวจ 200,000 รายชื่อเสนอคำถามทำประชามติดันแก้รัฐธรรมนูญมั่นใจใช้เวลาไม่นานคาดใช้งบน้อยกว่าเลือกตั้งสส นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญเตรียมยื่น 200,000 รายชื่อต่อกกต.เพื่อทำประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าตามกระบวนการกกต.มีเงื่อนเวลาให้ตรวจสอบภายใน 30 วันแต่เมื่อเป็นความต้องการกกต.ก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบให้เร็วที่สุด ถ้าเอกสารเรียบร้อยก็ไม่นานขอให้เอกสารหลักฐานต่างๆการเข้าชื่อที่ส่งมาให้เรียบร้อยการตรวจสอบไม่ได้นานแม้จะมีถึง 200,000 รายชื่อซึ่งต้องตรวจสอบทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะแค่ 50,000 รายชื่อตามกฎหมายโดยการตรวจสอบใช้เลขบัตรประชาชนก็เพียงพอแล้วและจะพยายามทำให้อยู่ตามกรอบเวลาที่กำหนดนายแสวงยังกล่าวอีกว่าส่วนเรื่องการทำประชามติไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสวหรือการทำประชามติเหมือนเป็นการรูทีนส่วนกลางทำอะไรจังหวัดทำอะไรงานก็จะดำเนินการตามกระบวนการไปกกต.นั้นมีคู่มือการทำประชามติและบริหารสถานการณ์ตามเงื่อนเวลาซึ่งทุกอย่างนั้นเป็นมาตรการมาตรฐานทั้งหมดการบริหารจัดการง่ายกว่าการเลือกตั้ง โดยการทำประชามติทางกกต.นั้นไม่ได้มีการเตรียมคำถามไว้ต้องรอจากคณะรัฐมนตรีทั้งหมดและการทำประชามติครั้งนี้คาดว่าจะใช้งบประมาณน้อยกว่าการเลือกตั้งทั่วไปซึ่งสำนักงานได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วโดยหลังจากนี้จะมีการถอดบทเรียนเรื่องของการเลือกตั้งเพื่อนำไปใช้กับการทำประชามติและการเลือกตั้งวุฒิสภา ความคืบหน้าล่าสุดโรมแจงก้าวไกลถอดโยพงศธรออกจากปาร์ตี้ลิสต์แล้วย้ำไม่ขัดคุณสมบัติเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดระยองเขต 3เมื่อเวลา 12:30 น.30 สิงหาคมที่รัฐสภานายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลแถลงถึงกรณีนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสจังหวัดระยองเขต 3 พรรคก้าวไกลถูกโจมตีด้วยประเด็นต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของคุณสมบัติว่าขณะนี้มีการพยายามให้ข้อมูลกับสังคมว่านายพงศธรไม่สามารถเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองได้ โดยอ้างว่า นายพงศธรนั้นเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลซึ่งตนขอชี้แจงเป็น3ประเด็นดังนี้ 1. นายพงศธรได้ถอนตัวออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและได้แจ้งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตั้งแต่ 6 สิงหาคมแล้ว 2. หลังจากที่ได้รับทราบเรื่องนี้ก็ได้แจ้งต่อประธานสภาในเรื่องการถอนชื่อของนายพงศธรออกจากผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรค 3. อ้างอิงจากการสัมภาษณ์ของนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ซึ่งได้ออกมายืนยันว่านายพงศธรได้ทำตามระเบียบของกกต.ทุกประการไม่มีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติ โดยนายแสวงระบุว่าทุกคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคขณะนี้ไม่มีสถานะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่ก็เป็นผู้ที่อาจถูกเรียกให้เป็นสสได้หากอยู่ในลำดับถัดไปและสามารถแจ้งไม่ขอถูกเรียกเป็นสสได้ดังนั้นผู้สมัครสสจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตได้ นายรังสิมันต์ยังกล่าวอีกว่าเราเข้าใจว่าการเลือกตั้งต้องมีการแข่งขันแต่การใช้กลอุบายในการปล่อยข่าวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณสมบัติหรือข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นความจริงซึ่งเรานั้นได้ชี้แจงไปหมดแล้วสำหรับเรานี่คือการสาดโคลนพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะให้มีการตรวจสอบและชี้แจง ความคืบหน้าล่าสุดโรมเหน็บหน้าตาครม.เศรษฐาหลายคนมีมลทินรอเคาะทิ้งไม่ทิ้งเก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้าน ที่พรรคก้าวไกลนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงโผคณะรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าตอนนี้โผครม.ยังไม่นิ่งต้องรอดูว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรแต่ยอมรับตามตรงว่าเราคงมีคำถามในใจเป็นล้านคำที่จะถามรัฐบาลและต้องรอดูวันที่มีการแถลงนโยบายของรัฐบาล มันท้าทายความเชื่อเพราะเรามีปัญหาในสังคมเยอะเต็มไปหมดเช่นค่าไฟการยกเลิกเกณฑ์ทหารซึ่งเราเข้าใจมาตลอดว่าพรรคเพื่อไทยก็มีแนวนโยบายที่สอดคล้องที่จะเข้าไปยกเลิกเกณฑ์ทหารทีนี้น่ะพอเศรษฐาใช้คำพูดว่าเป็นการพัฒนาร่วมกันคำถามคือพัฒนาร่วมกันมันจะสร้างความแตกต่างอย่างไร คืออย่าใช้คำแค่ดูสวยดูเท่แต่มันต้องสร้างความกระจ่างให้ชัดเจนด้วยว่าพัฒนาร่วมกันสุดท้ายคนไทยเด็กและเยาวชนยังต้องไปเกณฑ์ทหารหรือไม่หรือยังเกณฑ์ทหารเหมือนเดิมแต่ประเด็นเรื่องการซ้อมการทำร้าย การปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมมันจะไม่มีนายรังสิมันต์โรมนั้นตั้งคำถามอีกว่าอะไรคือรายละเอียดซึ่งคนที่เป็นผู้นำน่ะควรจะสร้างความกระจ่างตนคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องตอบคำถามให้ได้ในเรื่องของนโยบายวันนี้เขาก็ยอมรับไกลๆว่าเขาตระบัดสัตย์เขาจับมือกับลุง คำถามก็คือว่านโยบายต่างๆต่อไปนี้จะมั่นใจได้อย่างไรว่ารัฐบาลนี้จะไม่มีการตระบัดสัตย์อีก ผิดคำพูดอีกผมคิดว่าความเป็นผู้นำความเป็นนายกรัฐมนตรีการเข้ามาเป็นรัฐบาลถ้าคำพูดมันเชื่อถือไม่ได้ผมคิดว่าความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนไปจนถึงเรื่องของเศรษฐกิจก็กระทบไปหมด นายรังสิมันต์โรมกล่าว นายรังสิมันต์ยังกล่าวว่าพอมองหน้าตารัฐบาลหลายคนก็คุ้นเคยหลายคนก็มีมลทินมัวหมองบางคนมีประวัติเรื่องยาเสพติด ตกลงรัฐบาลชุดนี้จะเอาอย่างไรถ้าคนที่มีประวัติเรื่องยาเสพติดเป็นรัฐมนตรีได้แล้วที่เคยบอกว่าพรรคเพื่อไทยมาน่ะยาเสพติดจะหมดไป มันจะหมดไปหรือเพิ่มขึ้น ตนคิดว่ารัฐบาลต้องตอบคำถามเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนซึ่งหากพูดกันตรงๆนั้น ตนนั้นไม่เชื่อมั่น